สวัสดีจ้า วันนี้แม่ก็จะพามาทำสตอผัดกะปินะจ๊ะ วันนี้แม่ก็ใส่เป็นหมูสามชั้นกับกุ้งนะคะ มีกุ้งอยู่นิดนึงนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องมาแกะสตอนะคะ แม่ซื้อมาแบบนี้นะจ๊ะ เป็นฝักๆนะคะ จะบอกว่าของแพงเด้อ สี่ฝักเจ็ดสิบจ้าทุกคน ความอยากกินเนาะ ก็ซื้อมาจ้า ไม่ได้กินบ่อยเนาะ นานๆทีกินครั้งหนึ่ง เราก็จัดไปเลยจ้า แม่ก็จะมาแกะเป็นเม็ดๆแบบนี้ก่อนเลยนะคะ คือเม็ดใหญ่เป้งๆเลยจ้ะ แล้วก็มาลอกเปลือกออกนะคะ วันนี้ฝนตกทุกคน ฟ้าแรงมาก นี่เราก็มีหมูสามชั้นนะจ๊ะ เราก็มาหั่นนะคะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ หั่นก่อนเลย แม่ก็จะใส่กุ้งด้วย แม่มีกุ้งอยู่สามตัวนะจ๊ะ แต่แม่ว่าผัดใส่หมูสามชั้นนะมันเข้ากันมาก อร่อยจ้า อันนี้เราก็จะมาเตรียมเครื่องเลยนะคะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกจินดาแดง พริกขี้หนู หอมกระเทียม ใบมะกรูด แล้วก็ เอ่อ กะปินะคะ พระเอกเลยนะคะ ผัดกะปิ ก็คือเครื่องผัดกะปิแม่ก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นหอมกับกระเทียม เราก็จะมาโขลกกันเลยจ้า โขลกโขลกก็ไม่ต้องละเอียดมากจ้ะ พอหยาบๆเนาะ แม่ก็จะใส่กะปิลงไปเลยจ้า แล้วก็ตำไปเลยจ้า ยวบๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วประมาณนี้เราก็จะมาผัดเลยจ้า ก็ตักเครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้นะคะ มาผัดกับน้ำมันเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยหมูด้วยกุ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาลทราย รสดี ซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ค่อยๆปรุงไปนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะเนาะ เพราะกะปิก็มีรสชาติเค็มนะคะ แล้วก็เติมน้ำล้างครกไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่สตอแล้วก็บีบมะนาวตามไปครึ่งซีกนะคะ แค่นี้ก็ผัดผัดตลบไปตลบมาก็เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไปจ้า ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วจ้าเมนูสตอผัดกะปิใส่หมูสามชั้นนะคะ ไปค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ